สวัสดี FC ผู้ติดตามฮานอย มื้อนี้วันที่ 24 แล้วพี่น้องเนาะ ฮานอยก็ถือว่าเข้าสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฉพาะกิจก็เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 8 พิเศษก็ยังเข้าได้มื้อนี้ เข้า 7 ปกตินอน VIP ก็เข้า 3 เข้าสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไปได้อยู่ดอก พอได้ลุ้นกันอยู่เนาะ แล้วแต่ว่า FC สิเข้าน้อยใด น้อยใดถืกน้อยใดผิดเท่านั้นละ เดี๋ยวนี้อยู่กับ FC อยู่กับผู้เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ไปต่อเลยพี่น้องเด้อ วันที่ 25 ไปต่อเลย บ่รอแล้ว เพราะว่าจักหน่อยลาวก็มาแล้ว ลาวพัฒนาก็มาแล้ว ลาวพัฒนาก็โหลดช้า โอ้ จนโหลดสองเทื่อสามเทื่อพี่น้องเอ้ย จั่งได้ รอบลาๆ มารอบที่สองอ่ะ ของปู่ขุน โหลดรอบแรกผ่านอยู่ โหลดรอบสองของเซียนบึงกาฬกับเซียนนาดี อยากอืด มันจะปล่อยได้หม่องหนึ่งหั้นเห็นอยู่ดอกเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็หลายผู้ใด ถ้าติดตามก็ทันอยู่ กับมื้อวันที่ 24 ก็ได้สามน้อยเนาะพี่น้อง เข้าสามน้อย มื้ออื่นก็วันที่ 25 ก็ว่ากันไปอีก ว่าอันนั้นโดนบ่ได้ เพราะว่าลาวสิมาแล้ว สิได้เบิ่งลาว สิได้ลุ้นลาวกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ ติดตามกันไป มันเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันโหลดบ่ดีอยู่ พยายามหาเทื่อมีกระสุนก็สิไปเอาเครื่องใหม่มาใส่ มาเปลี่ยนอยู่ดอก เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันมีแนวไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังใส่เครื่องเก่าอืดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย อยากได้เครื่องใหม่อยู่ดอก แต่ว่าหังบ่ทันมี บ่ทันมีแนวสิไปเปลี่ยน บ่ทันมีแนวไปเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ ได้เครื่องใหม่มื้อใดพุ้นละ จั่งสิไปเปลี่ยน หาแนวเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวนี้บ่ทันมีแนวเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวนี้ยังแนวสิไปเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ยังบ่ทันพอ หาก่อน เก็บเงินไว้ก่อน เก็บสะสมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งหลายๆ เด้อ ผู้สิได้ไปเปลี่ยน โทรศัพท์เครื่องใหม่ เอายอดไลค์ไปเปลี่ยนเด้ ยอดไลค์ถึงก็เปลี่ยนได้ ยอดไลค์บ่ถึงก็อยู่จังซี่ล่ะ เบิ่งลางเทื่อก็โหลดบ่ทันใจหมู่เจ้าเนาะ เครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งก็ไวอยู่ เอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ลาวพัฒนาสิมาก่อน มื้อนี้ก็วันที่ 24 มื้อลาวพัฒนามาแล้ว วันพุธแล้ว ฮานอยวันที่ 25 เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น เฉพาะกิจมาแล้ว จัดเลย จัดไป จัดไป รอบ่ได้แล้ว เวลาลาวไหลมาแล้วพี่น้อง จัดไปเลย 25 25 34 34 เสียงฝนเด้อพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊ก เสียงธรรมชาติ 34 67 67 67 56 บ่แม่น 56 56 56 15 15 15 27 27 วิ่ง วิ่ง 25 25 วิ่ง 25 วิ่ง วิ่ง 25 ผมเด่น 25 รอง 56 พิเศษ โอ้ย มันจะไปตำตะกล้องหั่นนี่ กล้องกับมือมันยังคือตำกันดีแท้ พิเศษ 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 จับคู่ 01 34 34 34 45 45 45 07 07 71 71 วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่ง 01 วิ่ง 01 วิ่ง ผมเด่น 01 รอง 07 รอง 07 ปกติ ปกติ จับคู่ 97 97 97 01 01 69 69 91 91 89 89 89 93 93 วิ่ง วิ่ง 97 97 วิ่ง 97 วิ่ง 97 วิ่ง ผมเด่น 97 รอง 89 ตัวรองก็แนมมันแน่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวรองก็แนมมัน แนมดีๆ สังเกตนำ ตัวรองก็ทำให้รวยได้ เพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง สังเกตด้วยตัวรอง VIP VIP จับคู่ 01 17 17 17 25 25 61 61 67 67 วิ่ง วิ่ง 01 วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่งกลมเน้น 01 รอง 61 รอง 61 รอง 61 063 63 091 77 758 ปู่ขุน แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ พี่น้องเอ้ย ไผมาเบิ่งแล้วก็ได้ จักหน่อยก็สิได้เบิ่งลาวกันแล้วเนาะ ได้เฮลาวแล้วเด้อ ผู้ใดติดตามลาวอยู่ก็ได้ เฮลาวแล้วก็เฮลาวสามัคคีต่อ เห็นพี่น้องแอดมินว่า มีโชคมีลาภกันซุมื้ออยู่ ลาวสามัคคีก็ได้ ลาวรายวันก็ได้ มื้อนี้วันที่ 24 เนาะพี่น้องเนาะ ทำคลิปอยู่นี่วันที่ 24 ก็เข้าสามน้อยพี่น้อง เขารูด เขารูด ลบไปหน่อยหนึ่ง มื้อนี้วันที่ 25 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน มาให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ เด้อ กดไลค์กดแชร์เนี่ยคือกำลังใจนั่นล่ะ กดไลค์กดแชร์ ล้วนแล้ว เป็นปี เป็นปีแล้ว แต่ออกคลิปมานี่ ยังบ่ทันไปฮอดไสอยู่ คนเบิ่งก็ยังลดขึ้นๆ ลงๆ อยู่ กำลังใจก็บ่หลายปานใด แต่ว่าหังสู้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ขาประจำ ผู้อยู่ประจำ ผู้ติดตามกันประจำก็มีอยู่ ก็เลยทิ้งพี่น้องเอฟซีบ่ได้ อยู่ไปนำกัน ไปเบิ่งประกันไปนั่นน่ะเนาะ บ่มีผู้เบิ่งมื้อใดพุ้นละ เปิดคลิปใดบ่มีคนเข้ามาชมพุ้นละ จั่งสิเซาสิหยุดมันเนาะ หาเทื่อมีผู้เบิ่งหลายๆ ในโอกาสภาคหน้า ในภายภาคหน้าไป มีคนติดตามเป็นแสนเป็นหมื่น ก็ว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รอคอยไปล่ะ ปู่ขุนก็ได้ หาเทื่อได้มีโอกาส มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เอาหลักแสนเนาะพี่น้องเนาะ หลักแสน หลักแสนขึ้น มีคนติดตามมา ก็มีหลายอย่างอยู่ของปู่ขุนก็ได้ มีน้อยมีไทย มีนอย มีรัฐบาล มีลาว ลาวมีสองอย่าง เข้ามาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจหลายๆ เอาฮานอยมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่าง วันที่ 25 ของมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ออกมื้ออื่น เปิดฉายมื้ออื่น วันที่ 25 ของมื้ออื่น เฉพาะกิจก็มีจับคู่ 25 34 67 56 15 27 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 56 พิเศษจับคู่ 01 34 45 07 71 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 07 ปกติ 97 01 69 91 89 93 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 89 VIP จับคู่ 01 17 25 61 67 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 61 มื้อนี้พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามมาชมแล้วก็เชียร์ก็แชร์ให้ปู่ขุนแหน่เด้อ เข้ามาเชียร์มาแชร์มาให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ ปู่ขุนสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เด้อ มื้ออื่นเด้อ เฮงๆ ปังๆ วันที่ 25 ทุกผู้ทุกคน โชคดีโชคหมาน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่ในมื้ออื่นคลิปต่อไป สวัสดี